สวัสดีครับอาร์มเองครับ นั่งอยู่ในบ้านเลยครับตอนนี้ แต่ตอนนี้มีปัญหาที่หน้าบ้านครับ ทางลาดที่ขับรถขึ้นบ้านเนี่ยมันทรุดครับผม ก็เลยต้องงัดเอาวิชาที่เราเคยเรียนรู้ <laughs> มาใช้ในการออกแบบครับ ออกแบบแก้ปัญหาเรื่องทางลาดขึ้นที่จอดรถของบ้าน แล้วก็ต่อเติมเพิ่มให้จอดรถเพิ่มได้ด้วย จะใช้วิธีการแก้ปัญหาอย่างไร เริ่มต้นกันเลยครับ มา ดูแบบก่อนเลย อธิบายกันแบบ step by step กับอาร์มฮะ เริ่มกันเลยครับ และนี่คือแบบบ้าน เอ้ยไม่ใช่สิครับ นี่มันคือแค่แบบทางลาดทางขึ้นจอดรถ แล้วก็รวมถึงพื้นที่จอดรถด้านข้าง ที่เราอยากจะเพิ่มอีกสัก 2 ที่ โอ้โห แต่ก่อนจะมาดูแบบให้เราเข้าใจกันเนี่ยนะครับ ไปดูบ้านกันก่อนว่า ที่บอกว่ามันทรุดเนี่ยมันทรุดขนาดไหนกัน เริ่มที่หน้าบ้านครับ ทางลาด โอ้โห ท้องรถเนี่ยมันแทบจะครูดแล้วนะครับเนี่ยแหมถ้าครูดแล้วเห็นเลขนี่คงจะดีนะครับเนี่ยแต่ปรากฏว่ามันไม่เห็นสิครับ และไม่ใช่แค่นั้นครับ ทางข้างๆ เวลาเดินเข้ามาประตูหน้าบ้านเนี่ยก็เริ่มทรุดซะแล้วดูสิครับ โอ้โหเสาก็เริ่มเอียง คือดูแล้วเนี่ยนะ ประเมินด้วยสายตาของเราเนี่ยก็คงบอกว่าอยู่ได้อีกสัก 3 ปี 5 ปีค่อยทำก็แล้วกัน แต่พอเจอแบบนี้เข้าไหนๆจะทำแล้วทำไปเลยพร้อมกันดีกว่าครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นมาดูแบบกันครับ แบบของเราก็คือทางลาดถอยรถเข้าบ้าน จอดรถแล้วก็ด้านข้าง ตรงนี้แหละครับที่เราตั้งใจว่าเผื่อว่ามีใครมาเยี่ยม เช่นคุณพ่อหรือว่าทางบ้านคุณตาคุณยาย เราก็ให้เขาจอดในบ้านได้ นี่ ก็เลยกะว่าไหนๆก็ทำแล้วนะ เราก็ทำให้สามารถจอดรถเพิ่มได้เลยก็แล้วกันครับ และไม่ใช่แค่นั้นสิ เพราะว่าพอเรานับจำนวนเสาเข็มที่เราต้องใช้แล้ว โอ้โห เพิ่มอีก 2 เสาเข็มเองครับ แค่นี้ก็ได้พื้นที่เพิ่มแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ ไม่ได้คิดง่าย ๆ แบบนั้นนะ ต้องคำนวณตามหลักด้านการออกแบบและวิศวกรรมกันด้วยนะครับ พอคิดได้แบบนี้แล้วครับ ก็ถึงขั้นตอนการออกแบบครับ ด้วยการกะระยะนะครับ ส่วนของตัวเสาเข็มที่จะทำเป็นตอหม้อ รวมไปถึงครับ ส่วนของตัวคานรับน้ำหนักครับ แนะนำเลยครับว่าทางลาดถ้าหากว่ากว้างประมาณ 5 เมตร เพราะฉะนั้นแล้วส่วนของประตูก็ต้อง 5 เมตรถึง5เมตร50 ใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นตัวคานคอนกรีตรับน้ำหนักทั้งหมดของประตู ย้ำเฉพาะประตูก็ต้อง 5.5 คูณ 2 โอ้โห 11 เมตรแล้วนะครับเนี่ย ดังนั้นแล้วครับ ถ้าใช้เสาเข็มแค่ 2 จุดมันไม่พออยู่แล้ว ต้องใช้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันครับ พอคิดไปคิดมาก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเราคิดที่จะตอกเสาเข็มเพิ่ม ผูกคานเพิ่ม ทำทั้งคานหลักแล้วก็คานรองด้วย ก็สามารถที่จะรับน้ำหนักตัวรถยนต์ได้นี่นาคิดแบบนี้แล้วก็ คุ้มในคุ้มครับ แต่ก่อนอื่นครับก็ต้องมาคำนวณต่อด้วยครับว่าที่เราจะทำทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยจะทำด้วยการตอกเสาเข็มลึกกี่เมตรครับ เพราะว่าความลึกของเสาเข็มขนาดเสาเข็มนั้นจะช่วยทำให้เราคำนวณเรื่องของการรับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าหากว่าทำแบบคานคอดินไม่ตอกเสาเข็ม พอผ่านไปผ่านไปทรุดแน่ๆ ต่อมาถ้าตอกเสาเข็มแต่ว่าสั้นซะหน่อยก็ ทรุดอีกเหมือนกันแต่ทรุดช้าหน่อยนะครับก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็ตอกมาเลยก็แล้วกัน 18-22 เมตรไปเลยต้องมีการสำรวจพื้นที่และประเภทของดินกันก่อนด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อดูว่าตัวชั้นดินดานหรือว่าชั้นหินเนี่ยอยู่ลึกไปกี่เมตรนั่นเองแหละครับเพราะบางทีจุดอยู่ห่างกันแค่3เมตรเนี่ยแต่ตอกลงไปบางเสาเข็มเนี่ย18 เมตรบางเสาเข็ม19 เมตรอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนะครับความเชี่ยวชาญและการตรวจสอบพื้นที่ก่อนทำด้วยนะครับต่อมาก็ต้องคิดกันต่อครับว่าเราจะใช้เสาเข็มประเภทไหนมีหลายแบบเลยนะมีทั้งเสาเข็มแบบคนยมก็คือคนขึ้นไปขย่มนะครับต่อมาเสาเข็มแบบใช้ตุ้มเหล็กตอกลงมาครับหรือจะเป็นเสาเข็มแบบเจาะลงไปก่อนแล้วค่อยเทสร้างเสาเข็มลึกลงไปด้านล่างนะครับซึ่งแต่ละแบบเนี่ยก็มีความเหมาะสมและราคาที่แตกต่างกันครับแต่ถ้าใครที่อยากได้การทำเสาเข็มแบบสกรูลงไปเหมือนกับเป็นการหมุนตุ๊ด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 ลงไปด้านล่างเนี่ยนะครับก็แนะนำนี่เลยครับเข็มเหล็กครับก่อนอื่นเนี่ยด้วยความที่ว่าเราสนใจอยู่แล้วเนาะเราก็ติดต่อไปทางไลน์ของทางเข็มเหล็กครับคือไม่ได้แสดงตัวเลยนะแค่ถามก็ไปว่าพอดีสนใจครับที่จะใช้เข็มเหล็ก ใช้พื้นที่ประมาณเท่านี้แล้วก็ส่งแบบให้เขาดูนะครับว่าเขาจะตอบกลับมาอย่างไรปรากฏว่าโอ้ยน่าสนใจมากนะครับเพื่อนๆครับคือเขาตอบกลับมาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าถ้าหากว่าใช้พื้นที่ประมาณนี้คานหนาเท่านี้นะฮะต้องใช้เสาเข็มเส้นผ่านศูนย์กลางกี่เซนนะครับแล้วก็รวมถึงเนี่ยนะครับจะต้องตอกลึกประมาณกี่เมตรโอ้โห พอคำนวณแบบนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ถามส่วนลดสิครับ <laughs> ถามตรงๆไปเลยต้องบอกก่อนว่าเข็มเหล็กเนี่ยนะครับมันเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่ที่จะใช้การเจาะเนี่ยค่อนข้างยากก็แนะนำว่าเข็มเหล็กมันจะใช้งานง่ายนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำให้เรานั้นคำนวณเวลาได้ค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับและพอได้รับส่วนลดเรียบร้อยแล้วครับเราก็สามารถที่จะนัดดูหน้างานพร้อมกับนัดวันเจาะเสาเข็มได้เลยละครับและแน่นอนครับเมื่อช่างของเราได้รู้ว่าวันนี้ต้องทำการตอกเสาเข็มก็ทำการขุดตอหม้อไว้รอเรียบร้อยครับทั้งหมดเนี้ยอาร์มตอกเสาเข็มไป6จุดด้วยกันนะครับปรากฏว่าใช้เวลาแค่ประมาณวันครึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ส่วนที่เหลือก็ปล่อยให้ช่างยอดฝีมือของเราครับช่างพลอันนี้ช่างพลนะครับไม่ใช่คุณลุงเราเรียกว่าพี่ก็แล้วกัน ช่างพลก็ระดมทีมมาครับ
อันนี้เป็นวันที่ 7 นะครับ ตอนนี้ก็ มีทรายปรับประดับที่พื้นไว้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนของคานยังไม่ได้เทวันนี้ เนื่องจากว่าผูกเหล็ก ซึ่งเป็นเหล็กแบบ 9 มิลนะครับ ก็จะมีส่วนของตัวการผูกเหล็กเอาไว้ที่จุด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 อันนี้เพื่อให้มันล็อกกันนะครับ แล้วก็รับแรงด้วย ซึ่งเนี่ยก็จะเทปูนลงไปเลยนะครับ หนาซะหน่อย
แล้วก็เทพื้น สุดท้ายเราก็ทำเป็นสแตมป์คอนกรีตแล้วก็นำเอาเหล็กหลังคาเดิมที่สามารถประหยัดได้เราก็ถอดเก็บเอาไว้ก่อนจากนั้นก็ทำการขัดสีขัดสนิมแล้วก็ทาใหม่โอ้โหแค่นี้ก็แจ่มเหมือนใหม่แล้วล่ะครับเสร็จเรียบร้อยหน้าตาเป็นอย่างไรก็มาดูกันเลย ช่วงนี้เหล็กแพงครับ เราก็แค่นำมาขัดสนิมแล้วก็ทาสีใหม่ครับ เพิ่มส่วนของจันทันเข้าไป แล้วก็ปูหลังคาใหม่เข้าไปครับ ตัวนี้อาร์มเลือกใช้เป็นตัวแผ่น UV Shield นะครับที่ป้องกัน UV แล้วก็กรองส่วนของความร้อนเอาไว้ได้ด้วยจากนั้นก็ออกแบบซะหน่อยครับ ให้มีช่องแสงลอดลงมาจากนั้นก็แขวนตัวต้นเฟิร์นลงไป เห็นไหมครับว่ามันออกมาแล้วสวยงามขนาดไหนกันนี่ เรียบร้อยนะครับแหมเห็นบ้านเสร็จเรียบร้อยก็สบายใจ อ๋อทำไมชุดเดิมใช่ไหมฮะ คืออันเนี้ยมาอัดทีหลังไง เสร็จแล้วค่อยมาอัด จะได้เอาขั้นตอนต่างๆ มาเล่าให้ฟังได้อย่างถูกต้อง แต่แค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ เมียมีความสุขเราก็ดีใจ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ อ้ออย่าลืมซ่อมบ้านก็ต้องเต็มที่นะครับ เผื่อใจไว้ด้วยว่าอาจจะต้องใช้เวลาที่เพิ่มมากขึ้น เงินที่ใช้มากขึ้น รวมถึงการซ่อมบ้านเนี่ยก็ยังเป็นการพิสูจน์ใจของคู่รักของคุณอีกด้วยนะครับ ทำอะไรก็ ใจเย็นๆนะครับ อย่าอารมณ์รุนแรงนะ <laughs> ขอ บ๊ายบาย